วรัทภพ podcast EP ที่ 144 วันนี้ผมจะมาให้เคล็ดลับสำหรับคนที่หาเงินไม่เก่งนะฮะ โดยผมใช้ชื่อตอนเนี่ยนะครับก็คือ 3 ขั้นตอน เปลี่ยนจากคนหาเงินไม่เก่งเป็นหาเงินเก่ง ชื่อตอนน่าสนใจไหมฮะ ที่จริงแล้วเนี่ยคนหาเงินไม่เก่งเนี่ยนะมีเยอะกว่าคนหาเงินเก่งนะ คนหาเงินไม่เก่งเนี่ยจะไม่รู้อะไรบางอย่างนะครับหรือบางคนพอรู้บ้างแต่ ไม่อยากทำ คุณลองคิดดูนะครับการหาเงินมันคืออะไรฮะมันก็คือต้องมีใครสักคนหนึ่งจ่ายเงินให้คุณถูกไหม เราหาเงินแบบสุจริตนะครับไม่ได้ไปคดโกงหรือว่าไม่ได้ไปปล้นไปขโมย ของใครถูกไหมดังนั้นคนที่จ่ายเงินให้คุณ เขาก็ต้องยินดีที่จะจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย3ขั้นตอนเนี่ยนะครับมันสำคัญมากนะฮะซึ่งไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณก็ควรจะทำมันให้ได้คุณจึงจะเป็นคนที่หาเงินเก่งเอาขั้นตอนแรกไปเลยละกันนะครับขั้นตอนแรกก็คือ คุณจะต้องกล้าขายฮะรู้ไหมครับว่าขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยฮะบางทีคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยมี วิธีอื่นไหมที่แบบว่าไม่ต้องขายนะฮะเอาแบบว่าหาเงินมาโดยไม่ต้องขาย ผมบอกเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง คุณต้องมีทักษะในการขายอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรฮะเพราะการขายเป็นวิธีที่แลกเงินจากลูกค้ามา ได้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดไงคุณขายได้คุณปิดการขายได้เขาก็ให้เงินคุณไงเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางอาชีพหรือว่า บางวิธีที่หาเงินเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าไม่เห็นจะต้องมาใช้ทักษะการขายอะไรสักอย่างเลยที่จริงไม่ใช่นะคุณลองดูนะครับ การซื้อขายหุ้น นะคุณซื้อหุ้นไว้แล้วคุณจะขายคุณต้องมีทักษะการขายเหมือนกันนะคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะขายเวลาไหนคุณจะขายเท่าไหร่คุณจะเลือกขายหุ้นอะไรไปก่อนในช่วงไหนบ้างอะไรพวกนี้มันต้องมีทักษะการขายหมดนะ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยโอเคเฮ้ยตอนนี้ฉันจะขายฉันก็ขายเลยโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าคนที่จะจ่ายเงินมาซื้อหุ้นของคุณนั้นน่ะที่คุณซื้อไว้แล้วคุณอยากจะทำกำไรถูกไหม เขาคิดอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเวลาคุณขายไป คุณอาจจะได้กำไรบ้าง แต่สุดท้ายมันจะมีปัญหาว่าบางครั้งตั้งไปนะครับถ้าคนเล่นหุ้นรู้ดีฮะเวลาตั้งราคาไปคนไม่ซื้อสุดท้ายทำไปทำมาต้องลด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 ไปสมมติว่าคุณรีบใช้เงินนะลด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 ไปจน กลายเป็นว่าไม่กำไรหรืออาจจะขาดทุนไปแต่ถ้าเกิดคุณรู้จังหวะที่จะขายคุณจะได้กำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนว่ากำไรมากกว่าขาดทุนเนี่ยโดยภาพรวมก็คือกำไรแล้วถูกไหมฮะ การหาเงินทุกอย่างมันไม่ได้บอกว่ามีแต่ได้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 นะฮะมันมีได้แล้วก็มีเสียมีได้ก็มีเสียนั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณจะหาเงินเก่งก็หมายความว่าคุณได้มากกว่าเสียนั่นเองนะน่าจะพอเข้าใจนะฮะ ทีนี้เนี่ยหุ้นเนี่ยนะฮะเวลาคุณจะเลือกที่จะซื้อหุ้นตัวไหน มันไม่ใช่แค่ดูตัวเลขนะครับมันจะต้องดูแม้กระทั่งผู้บริหารนะผู้บริหารเขามีทักษะในการขาย สินค้าหรือบริการของเขามากแค่ไหนให้คุณสังเกตฮะบริษัทไหน ที่เขามี CEO อย่างเงี้ยนะเอา CEO แล้วกันเพราะว่าบางทีประธานบริษัทเขาแทบจะไม่ได้บริหารแล้วนะครับ คือที่มี CEO เก่งๆส่วนใหญ่จะเป็นนักขายไปด้วยนะ คุณจะดูใครฮะอย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์อย่างเงี้ยนะครับที่เขาเสียชีวิตไปแล้วโอ้โหนี่ศาสดาแห่งนักขายเลยนะเขาขายเก่งมากนะฮะ เขาขายเก่งมากรวมทั้งถ้ารุ่นใหม่มีอะไรฮะมีอย่างอีลอน มัสก์โอ้โหอีลอน มัสก์นี่ก็ขายเก่งมากนะ <laughs> ที่ประเทศไทยมีใครบ้างครับที่จริงก็มีหลายท่านนะฮะ มีเจ้าสัวหลายท่านที่เขาก็เป็นนักขายนะฮะคุณก็ลองไปดูเถอะนะเขาขายเก่งทั้งนั้นแหละผมถึงบอกไงว่าคุณจะมีเงินมากขึ้นคุณก็ต้องกล้าขายนั่นเอง นะครับทีเนี้ยตอนที่คุณซื้อหุ้นผมจะอาจจะพูดเรื่องหุ้นเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ดูเหมือนขัดแย้งไงว่าเอ้ยฉันขายไม่เป็นฉันก็ซื้อหุ้นก็จบไม่ใช่นะตอนเลือกหุ้นคุณก็ต้องดูว่าบริษัทโอเคตัวเลขก็ต้องดูบ้างแหละเพราะตัวเลขมันบ่งบอกได้ว่าบริษัทนั้น ขายสินค้าหรือบริการของตัวเองเก่งแค่ไหนรวมทั้งให้ดูผู้บริหารด้วย นะครับถ้าดูตัวเลขแล้วขายไม่เก่งหรือว่าผู้บริหารก็ดูแล้วขายไม่เก่ง แน่นอนว่าอนาคตย่อมไม่ดี จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับรวมทั้งไม่ว่าคุณจะกำลังเทรดนะครับกำลังเทรด forex นะครับที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับหรือว่า อาจจะเป็นเรื่องกับคริปโตนะเทรดคริปโตอะไรพวกนี้ต้องมีทักษะการขายทั้งนั้นนะฮะ ถึงแม้คุณจะเล่นแบบกราฟนะฮะคุณจะดูตัวเลขดูอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีจิตวิทยาการซื้อการขายทั้งนั้นเลย นะโอเคแหละผมจะพูดเข้าไปถึงการขายจริงๆแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้มันเหมือนเป็นการลงทุนนะที่จริงการลงทุนมันก็ใช่นะครับทีเนี้ยความกล้าขายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะรู้พื้นฐาน ที่สำคัญที่สุดในการหาเงิน นะครับถ้าคุณไม่กล้าขายนะฮะ คุณจะต้องรอคนที่กล้าขายที่เป็นคนอื่นเนี่ยมาช่วยคุณไงเช่นเลยฮะสมมติว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างคุณจะขายของออนไลน์ก็ช่าง นะฮะคุณบอกว่าเอ้ยขายไม่เป็นนะครับเอ้ยเป็นแอดมินเองนะครับก็รู้สึกว่าปิดการขายไม่ได้ก็เลยต้องจ้างแอดมินมาที่เก่งๆแล้วสุดท้ายแอดมินก็ปิดการขายได้ก็จบถูกไหมแต่ปัญหาก็คือคุณจะไปหาแอดมินที่ปิดการขายเก่งๆมาเมื่อไหร่คุณจะหาเจอแล้วถ้าเกิดคุณหาไม่เจอสักทีล่ะเมื่อไหร่คุณจะมีเงินพอใจไหมฮะคุณปิดการขายเองไม่ได้มัวแต่รอคนอื่นมันก็เสียเวลาไงฮะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นด้วยตัวเองนะฮะทีนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอ้ยไม่เกี่ยวกับค้าขายไม่เกี่ยวกับอะไรสักอย่างก็ตอนนี้เป็นพนักงานประจำอยู่ พนักงานประจำก็ต้องขายฮะคุณต้องขายตัวเองไงขายความสามารถของตัวเองคุณเก่งอะไรคุณทำอะไรได้บ้างถ้าคุณมีความสามารถอยู่นะครับเช่นคุณมีความสามารถคุยกับคนทุกประเภทได้ นะตั้งแต่ว่าแบบล่างสุดๆแบบติดดินเลยไปจนถึงแบบว่าโอ้โหมหาเศรษฐีนะครับหรือว่า ถึงคนที่มีอำนาจมากๆอะไรเงี้ยคุณสามารถคุยได้ทุกคนแล้วทุกคนพร้อมจะคุยกับคุณสมมุตินะคุณเป็นคนที่มีทักษะในเรื่องนี้มากๆแต่คุณไม่บอกคุณไม่ขายตัวเองให้กับองค์กรของคุณหรือว่านายจ้างของคุณแล้วคุณจะได้เงินเพิ่มขึ้นไหมแน่นอนว่าต้องไม่ได้ถูกไหมเพราะคุณไม่บอกนะคุณจะต้องให้ นายจ้างหรือว่าองค์กรของคุณนั่งยานเขาเรียกว่านั่งคิดนั่งมโนเองว่าเอ้ยคุณจะเก่งอะไรบ้างเนี่ยมันไม่ใช่คุณต้องบอกเลย นะบางทีรอแสดงโอเคแหละว่าการกระทำดีกว่าคำพูดถูกไหมแต่ว่าการกระทำมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นคุณต้องพูดก่อนแต่พูดแล้วต้องทำให้ได้นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าพูดมั่วเสร็จปุ๊บทำไม่ได้ก็มีปัญหาในอนาคตอยู่ดีนะครับเห็นไหมฮะการขายเนี่ยผมถึงย้ำ นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคุณต้องขายให้เป็นทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังขายไม่เป็นเนี่ยผมแนะนำให้คุณเริ่มอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆนะครับจะเป็นขายสินค้าจะเป็นขายงานบริการขายอะไรก็แล้วแต่ คุณลองทำเล็กๆน้อยๆไปเลยอาจจะไม่ต้องลงทุนก็ได้นะ เหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดเป็นการขายสินค้าคุณอาจจะเอาสินค้าหรือว่าบริการของใครนะครับมาลองทำดูนะครับมีคนถามมาคุณก็ลองขายปิดการขายให้ได้อะไรพวกนี้อันนี้คือขั้นตอนแรกอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าผมอธิบายยาวให้คุณได้เข้าใจโดยเปรียบเทียบไป หลายๆอย่างรวมทั้งการลงทุนด้วยนะครับทีนี้สมมติว่าคุณฝึกนะฝึกจนแบบว่าโอ้โหฉันกล้าขายแล้วแหละนะฮะกล้าขายแล้วนะครับต่อไปข้อที่2ก็คือคุณต้องเก็บประสบการณ์ จากการ ขายหลายๆอย่างเนี่ยนะครับคุณเก็บประสบการณ์คุณจะได้รู้ไว้ว่าอ๋อ ถ้าเป็นการขายเนี่ยจิตวิทยาการขายเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะซึ่งผมบอกเลยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเป็นนักลงทุนคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าคุณจะค้าขายงานบริการจริงๆเนี่ยประสบการณ์ มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีหัวใจของมันแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นที่คุณจะได้เงินมา คุณเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้คุณอาจจะบอกว่าโอ้โหต้องเก็บประสบการณ์มันก็นานสิซึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องใช้เวลาสิ ทุกอย่างมันต้องมีเวลาถูกไหม แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมีทฤษฎีหรือว่ามันมีคอนเทนต์นะครับที่เกี่ยวกับการปิดการขายเยอะแยะมากมายได้ฮะ คุณไปเอามานะครับคุณไปเอามาแล้วคุณมาลองขายด้วยตัวเองว่ามันใช้ได้ไหมเพราะว่า ทฤษฎี มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณไม่ได้เอามาปฏิบัตินะฮะเพราะบางทีเนี่ยทฤษฎีเขาบอกมาอย่างนี้นะแต่กลายเป็นว่ามันใช้ได้กับอีกสถานการณ์หนึ่งนะมันมาใช้กับการขายสินค้าอย่างนี้ไม่ได้หรือว่ามาใช้กับคนประเภทนี้ไม่ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคุณทฤษฎีมาแล้วคุณก็ลองแล้วคุณก็จะได้รู้มากกว่าเดิม นะพอปฏิบัติแล้วเนี่ยคุณจะเก่งมากขึ้นนะครับเห็นไหมแค่ตอนแรกคือกล้าขายขั้นตอนที่2คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยเอาประสบการณ์ตัวเองเนี่ยผสมกับทฤษฎีของคนอื่นนะครับแล้วมันจะเก่งมากขึ้นคุณเชื่อไหมครับแค่ขั้นตอนแรกถ้าคุณกล้าขายเนี่ยคุณก็มีเงินเพิ่มขึ้นแล้วพอมาขั้นตอนที่2เนี่ยคุณมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นคุณก็ยิ่งได้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกต่อมาขั้นตอนที่3ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่คุณขายและคุณหาเงินเก่งขึ้นแล้วคุณต้องเก็บเงินนะครับทีนี้เก็บเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องเริ่มไปศึกษาการตลาดบางคนอาจสงสัยการตลาดการขายก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอมันคือประเภทเดียวกันคือ การทำให้เงินเข้ามาในธุรกิจของคุณหรือว่าเข้ามาในกระเป๋าเงินของคุณนั่นเองทีนี้เนี่ยการตลาดและการขายเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะครับการขายมันเหมือนแบบว่าคุณขายตรงๆกับลูกค้าถูกไหมอาจจะ1ต่อ1นะ คุณขายต่อหน้าเขาเลยหรืออาจจะเป็น1ต่อ10 1ต่อ20 1ต่อ100อะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าเขาอาจจะเข้ามาในห้องหรือว่าเขาอาจจะมาในบริเวณร้านค้าของคุณในบริษัทคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่การตลาดเนี่ย จะเป็นการขายแบบวงกว้างถ้าพูดแบบให้คุณเข้าใจง่ายๆนะ เช่นเลยฮะการโฆษณาก็เป็นการทำการตลาดอย่างหนึ่ง โฆษณาไปปุ๊บคนเห็นหรือว่าได้ยินได้ฟังพวกนี้นะฮะหมื่นคน แสนคน1ล้านคน หรือว่าทั่วประเทศไทยกี่คนหลายสิบล้านคนถูกไหมฮะคือคุณทำชุดโฆษณาอาจจะแค่ตัว2ตัว แล้วคุณก็เผยแพร่ให้กับคนที่คุณต้องการให้เห็นมีกี่คนก็แล้วแต่ซึ่งที่จริงแล้วตัวโฆษณานั้นนะมันเหมือนการขายอย่างหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามันขายผ่านโฆษณาโดยขายแบบวงกว้างนั่นเองขั้นตอนที่3เนี่ยผมถึงบอกว่ามันจะต้องเก็บเงินจากการขายที่คุณหาเงินมาเนี่ย แล้วมาศึกษาการตลาดแล้วคุณจะต้องใช้เงินไปกับการตลาดเนี่ยแหละการตลาดเนี่ยมันจะใช้เงินละฮะคือจะบอกว่าไม่ใช้ได้ไหมมันไม่ใช้ก็ได้แต่ว่ามันเหมือนไม่ใช้แต่มันก็ใช้นะคือมันเหมือนใช้อ้อมๆเช่นเดี๋ยวนี้มีการให้ข้อมูลนะครับหรือว่าการทำคอนเทนต์การทำคลิปฟรีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่ดูเหมือนว่าคุณออกแรงเฉยๆนะครับคุณออกแรงไปแล้วมีคนติดตามบ้างหรือว่าอะไรบ้างแล้วคุณก็ขายของ แบบนี้มันดูเหมือนแบบเฮ้ยไม่เห็นเสียค่าโฆษณาเลยที่จริงแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ที่คุณไม่ได้เสียค่าโฆษณานั้นนะคุณเสียอยู่นะฮะบางทีคุณทำเองคุณอาจจะไม่รู้คุณเสียอยู่ฮะเพราะอะไรฮะถ้าเกิดว่าคุณเอาเวลานั้นที่คุณกำลังผลิตคอนเทนต์ของคุณผลิตอะไรของคุณเนี่ยไปทำงานอื่นเช่นไปทำงานบริษัทที่เขาจ้างคุณนะคุณได้เงินเดือน 15,000 20,000 30,000 40,000 อะไรก็ไม่รู้แหละหมายความว่าทั้งเดือนคุณได้แค่นั้นแต่ตอนที่คุณมานั่งทำคอนเทนต์ทำทั้งเดือนนะคุณได้เงินเท่าไหร่ล่ะเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นมันคือค่าเสียโอกาสที่คุณจะไปทำที่อื่นแล้วคุณจะได้เงินไงดังนั้นคุณต้องคิดตรงนี้ไปด้วยว่าที่จริงแล้วคุณกำลัง จ้างตัวเอง นะแต่แบบว่ายังไม่ได้ตังค์เนี่ยคือคล้ายๆว่าเหมือนเครดิตตัวเองไว้ก่อนว่าที่จริงคุณต้องจ่ายเงินตัวเองด้วยนะคือมันเป็นค่าใช้จ่ายทางอ้อมที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือเอาง่ายๆสมมติว่าคุณทำคอนเทนต์เองนะครับทำปุ๊บแล้วรู้สึกว่าโอ้โห มันไม่มีเวลาแล้วเช่น คุณแต่งงานและคุณมีลูกนะครับแล้วก็ ภรรยาคุณภรรยาหรือสามีอาจจะติดปัญหาอะไรสักอย่างที่คุณเลี้ยงลูกที่เขาเลี้ยงลูกไม่ได้คุณต้องเลี้ยงเองแล้วกลายเป็นว่าคุณไม่มีเวลาทำคอนเทนต์คุณต้องไปจ้างคนอื่นทำ นะคุณจ้างคนอื่นทำเสียเงิน 20,000 30,000 40,000 เหมือนกันแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ไงฮะไหนบอกว่าฟรีมันไม่ฟรีนะพอคุณเอาเวลาของคุณไปทำอย่างอื่นแล้วคุณต้องจ้างคนอื่นแทนค่าใช้จ่ายมันมาละฮะเนี่ยฮะอย่างที่บอกก็คือขั้นตอนที่3คุณต้องเก็บเงินเพื่อทำการตลาดและต้องศึกษาให้ดีๆเพราะว่าการตลาดเนี่ยมันสามารถส่งมอบไปให้คนดูได้ทีละเยอะๆนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เน้นโฆษณากันก็ออนไลน์ค่อนข้างเยอะที่สุดคุณเสียเงินเยอะในครั้งเดียวหรือว่าอาจจะในเดือนหนึ่งเนี่ยนะคุณเสียเยอะมากถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ศึกษาดีๆก็หมายความว่าคุณทิ้งเงิน เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนั่นเองต้องศึกษา นะครับสรุปสั้นๆง่ายๆ1ก็คือกล้าขายครับไปขายแล้วก็ขายเลยนะครับ2ก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์รวมทั้งประสบการณ์ของคนอื่นที่เขามาถ่ายทอดด้วยข้อ3ก็คือหลังจากที่คล่องจากข้อ1ข้อ2แล้วก็เก็บเงิน เพื่อเอาไปทำการตลาดนะครับคุณจะได้ขยายการขายของคุณได้วงกว้างมากขึ้นก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเองครับก็หวังว่าคุณ จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากคนหาเงินไม่เก่งเป็นหาเงินเก่ง ขึ้นได้นะครับและทีนี้ครับถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องการตลาด นะครับอยากจะรู้เรื่องการขายของมากขึ้นผมมีหนังสือนะฮะที่ผมเขียนนะครับมีเนื้อหามากถึง357หน้านะฮะชื่อว่าเงินมาง่ายๆครับเริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายๆด้วยวิธีการขายของออนไลน์สูตรลับ Warketing นะครับซึ่ง Warketing เนี่ยเป็นกลยุทธ์ลิขสิทธิ์เฉพาะของผมเองนะผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับถ้าสนใจนะครับหนังสือเล่มนี้ปกติ350 บาทนะครับแต่ผมแจกฟรี เพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมเนี่ย แค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ add ไลน์ไปนะฮะ add ไลน์ @warattapob นะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็ บอกว่าสนใจหนังสือหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้คุณเข้าไปได้ลงทะเบียนครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากไว้นะครับใครที่ฟังพอดแคสต์ ทางแอปพอดแคสต์ทางมือถือเนี่ยนะฮะ ถ้าที่ไหนสามารถรีวิว5ดาวให้ผมได้ก็รบกวนรีวิวให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำพอดแคสต์ทุกๆสัปดาห์แบบนี้ต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและ รวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับวรัทภพ podcast EP ที่145ครับสวัสดีครับ